หายากเลยนะครับหินส้มเนี่ยเวลาเราเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมาแล้วรูนแดงโอ้โห อย่างแจ๋วเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับว่ามันจะเพิ่มพลัง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญไฮล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาหมุนสล็อตนะครับผมแล้วก็ Crazy เสี่ยงโชคเนาะไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะครับดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้สะสมแบบเยอะเหมือนคนอื่นเขาเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่แจกมาจากการล็อกอินรอบที่แล้วนะครับผมนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ความจำสั้นอีกแล้ว <laughs> เออนะครับผมการหมุนสล็อตเนี่ยนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าเนี่ยมันเห็นเลยนะครับว่าตามกล่องเนี่ยเราจะต้องหมุนเท่าไหร่นะครับทับสามเนี่ยศูนย์ห้าเนี่ยนะครับก็หมุนห้ารอบเนาะอันนี้ก็สิบรอบนะครับถึงจะได้อ่าวิญญาณมาเทเรียนะครับวิญญาณมาเทเรียตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่มพลังให้เยอะนะครับเพราะมันเป็นแบบวิญญาณมาเทเรียบวกสองเนาะเผลอๆอาจจะพลังเยอะกว่าอ่าวิญญาณมาเทเรียที่เป็นกรอบสีส้มนะครับแต่ว่าผมอาจจะหมุนไม่ถึงนะเดี๋ยวจะมาหมุนเคซี่ด้วยนะครับตรงนี้เนาะเคซี่นะครับกล่องเนี่ยมันติดกันนะเดี๋ยวจะลองแจ้ง จี เอ็ม ไปนะครับว่าให้มันทำห่างๆออกหน่อยได้ไหมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่จำเหมือนกันนะครับแต่มีเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยไปโพสต์ที่กลุ่ม NewMiniBattle Thailand ของเราแล้วแหละนะครับ ก็ สอบถามกันเนาะว่ากล่องด้านหน้าเนี่ยมันต้องหมุนเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วการหมุนเคซี่เสี่ยงโชคเนี่ยนะครับเขาสะสมก็ แนะนำก็เนี่ยครับของรางวัลมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะแต่ว่า เราแนะนำเนี่ยสามร้อยนะครับถึงจะได้สัตว์เลี้ยงเอสตัวเนี้ยนะครับโอ้โหสามร้อยเหรียญนะแปดร้อยเหรียญก็จะได้ถึงกล่องสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ของรางวัลก็ยังไม่ค่อยดีเนาะสัตว์เลี้ยงเจ้าตัวนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเป่าน้ำแข็งนะครับได้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมานี่ลุ้นเครื่องประดับอมตะแล้วก็สัตว์เลี้ยงมังกรนะครับที่เป็นสายฟ้าแล้วก็รูนแดงนะครับรูนแดงเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่มพลังเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็เครื่องประดับมังกรนะครับถ้าหากว่าเลเวลน้อยเนี่ยได้เครื่องประดับมังกรมาซ้ำๆกันเนาะก็อาจจะเอาไปทำแบบอัพชั่นเป็นเครื่องประดับอ่าอมตะได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สล็อตเนาะ ของรางวัลในสล็อตก็ตอนนี้ก็มีหุ่นนะครับหุ่นยนต์ตรงเนี้ยมีคนถามมามากมายนะครับว่ามันคืออะไรมันคือระบบหุ่นยนต์เลเวลหกสิบนะครับเมื่อเราเปิดนะครับมันก็จะใส่ได้นะครับผมแต่มันจะมีแจกหุ่นยนต์ให้อยู่นะครับผม พอเราเลเวลขึ้นไปสักหกห้า เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าอะไรประมาณนี้แหละนะครับมันก็จะเปิดอีกหลายๆช่องนะครับใส่ได้ห้า ห้าช่องเนาะก็ใส่หุ่นยนต์ได้ห้าช่องนะครับผม โอเคเนาะอันนี้ก็เป็นสัตว์ขี่นะครับ ที่กรอบแดงและมีดาวเนาะ เผื่อแบบใครยังสงสัยอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับมาใหม่เนาะที่เพิ่มพลังความโกรธห้าสิบจุดนะครับ ก็มาแทนคำสาปได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามันพลังเยอะกว่าเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะใส่กันนะครับสักช่องหนึ่งเนาะในตัวละครนะครับ นี่เป็นปีกที่เพิ่ม เอช พี นะครับปีกอื่นๆก็ไม่นิไม่นิยมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปาบ ความจริงก็อยากจะสะสมไว้นานๆนี่ครับมัน คันมือซะแล้วนะครับผมต้องมาแล้วเครื่องประดับอมตะโอ้โหไม่มานะครับได้หินอวยพรเนาะแล้วก็ พวกเอาไว้อัปเกรดเวลยุทธภัณฑ์นะครับ มาดิลูก อุ้ยได้ค้อนว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล่องอะไรอ่ะ โอ้โหทูตนรกนี่เห็นไหม ก็ได้อ่ากล่องรหัส ชิ้นส่วนนะครับของทูตนรกมาแล้วเห็นปะแบบ คือเราได้จากกิจกรรมเนาะเหรียญเราก็มาหมุนได้นะครับ บางทีชิ้นส่วนเนี่ยกล่องรหัสชิ้นส่วนหรือชิ้นส่วนอาวุธเนี่ยมันก็แจกนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนอ่ามือใหม่ไม่ต้องรีบก็ได้นะ นี่ได้ค้อนสร้างเครื่องประดับมาอีกแล้วนี่ครับกำลังต้องการเลยนะค้อนม่วงค้อนสีกรอบส้มเนี่ย เอาไว้สร้างเครื่องประดับนะครับซึ่งถ้าเราไม่เติมนะก็ค่อนข้างหายากหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยรูนแดงว่าอุ้ยโอ้โหอิสริยพร โอ้โหเป็นกรอบไอ้นี่นะครับหินอัปเกรดโอ้โห อิสริยพรนึกว่าเป็นกรอบส้มนะฮะ เคยหมุนอิสริยพรได้ในนี้นะเป็นอิสริยพรอะไรดีเลิศนี่แหละ แน่ทูตนรกมาอีกแล้วแต่ว่าผมมีแล้วนะทูตนรกเนี่ยเห็นไหมเราหมุนห้ารอบเราก็เปิดถึงกล่องที่ห้านะครับเออไม่ใช่ กล่องที่มันบอกว่าทับห้านะครับ ถ้าเราหมุนสิบรอบก็จะถึง ได้รับมาทีเรียบวกสองนะครับ โอเคตรงนี้ก็เราไม่ยังไม่ไม่ไปดูรางวัลเนาะ เดี๋ยวเรามา สตาร์ทกันที่ หมุนวงล้อนะครับหรือว่าเคซี่เสี่ยงโชคเนาะมีใครหมุนไปแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้มันหมุนถึงสามร้อยเลยอ๋อไอ้ร้อยแปดสิบนี่หว่า เฮ้ยอันนี้มันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับทำไมของรางวัลไม่เหมือนกันเลย เราจะสตาร์ทไปสักสิบรอบก่อนนะครับแล้วก็อีกสิบอีกยี่สิบเอ้ยเยอะดิเพราะว่าเดี๋ยวหมุนสิบรอบมันก็จะได้เหรียญมาเพิ่มนะครับกล่องแรกเนี่ยอีกสิบรอบนะครับเป็นสี่สิบรอบสี่สิบเอ็ด ไป สิบรอบเอาให้หนูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อุ้ย อ๋อสิบรอบคือมันรวมรางวัลหมดเลยนะครับให้เห็นเลยนะว่าเราได้เพชรได้โอ้ยได้เพชรมาห้าร้อย คุ้มค่าคุ้มค่า ไปละสิบเหรียญ ผมเคยหมุนแบบทีละรอบนะแล้วได้เครื่องประดับ มังกรนะครับเป็นสร้อยเลยนะสร้อยม่วงนะครับผมสร้อยกรอบม่วงอ่ะเออนะครับที่จะต้องไปหา ที่จะต้องไปหาในเมืองท้องฟ้านะครับ เมืองท้องฟ้าก็ประมาณด่านที่ แปดเก้านั่นแหละนะครับประมาณนั้น ตอนนั้นเอ้ยไม่ใช่ด่านซากศพทะเลทรายดิ ซึ่งการที่จะไปได้ของเลเวลน้อยนี่ต้องมีคนแบกเท่านั้นนะครับ โอ้โหทำไมไม่อีกขั้นหนึ่งแล้ว ก็ ของรางวัลตามกล่องอ่ะมันไม่ค่อยดีไงเราก็ต้องมาหมุนเอาตรงนี้แหละนะครับมันมีสัตว์เลี้ยงแล้วอมตะมีเพชรเนี่ยเห็นป่ะ โอ้โห เพชรจะแตะ หกพัน แล้วอ่ะเดี๋ยวกิจกรรมอื่นวนมาเนี่ยมีให้ซื้อพอดีนะครับ เผื่อแบบกิจกรรมแลกสัตว์เลี้ยงมาอะไรเงี้ยเนาะต้องใช้เพชรแลกนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ใบ skill ของ สัตว์ขี่มานะครับเราต้องไปรีใบอ่าไม่ใช่ เราต้องไปรี skill ให้มันอะ ไปหา skill ที่เราต้องการนะครับ แต่ละคนก็ต้องการ skill ของสัตว์ขี่ไม่เหมือนกันนะ โอ้ไข่สิบลูก หมุนหมุนไปเถอะนะครับกว่าเราจะสะสมได้นี่โอ้เป็นเจ็ดแปดเดือนเลยนะ นะก็ความจริงก็อยากจะแนะนำให้กับมือใหม่ว่า คุณเล่นใหม่เนี่ย คุณสะสมตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยอะ <laughs> ตอนคุณยังเป็นเด็กอะ เด็กแอ้นะครับผม <laughs> กว่าคุณจะเติบโต นะครับ กิจกรรมมันก็จะวนมาเรื่อยๆของมันเนาะแจกเหรียญเนี้ย login รับเหรียญ login รับปีกก็มีนะ login รับชุดก็มีนะครับ ชุดเซตอะแต่ว่ามันยังไม่วนมาไง ไม่วนกลับมานะครับ โอ้มันไม่ไปทางซ้ายบ้างวะกับเข้าตรงกลางอะกูเลิง อือหือ ปีใหม่แล้วนะ จี เอ็ม เอ้ย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยไปค้างอยู่ที่อมตะทีนึงเห็นป่ะเมื่อกี้ มึงเอ้ย โอ้โห นี่ถ้ามันวนมาจับตรงกลางไอ้พอดีตรงกลางนะเนาะจับแบบโอ้โห นั่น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 เครื่องประดับมังกร ผมเคยหมุนแค่สิบสี่ครั้งนะโอ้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 โหเพชร ไม่เอาล่ะกล่อง แอล ดี เนี่ยไม่เอาขอเป็นเพชรแทนเถอะห้าร้อยเนี่ยคุ้มกว่าตั้งเยอะ โอ้โหอย่างเกลือนะครับผมก็ไม่เกลือมากได้เพชร อยากถ้าได้บ่อยๆแบบได้หินเนี่ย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 นะครับผม หินอวยพรเนี่ยกับเพชรบ่อยๆเนี่ยก็คุ้มเลยนะเอาไว้ โอ้มันหายากนะหินส้มเนี่ยนะครับถ้าไม่เติมก็ต้องรอกิจกรรมแจกนะครับหรือแบบใช้เพชรแลกมั้ยน่าจะมีนะ ใช้เพชรซื้อ เอ้ยตอนนั้นเป็นหินอัพชั่นหรือเปล่าไม่ใช่หินอวยพรนี่หว่าที่ให้ซื้อ หายากเลยนะครับหินส้มเนี่ยเวลาเราเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมาแล้วรูนแดงโอ้โห อย่างแจ๋วเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับว่ามันจะเพิ่มพลังเยอะไหม เฮ้ย มาอันเดียวว่ะแล้วไม่เห็นประกาศเลยว่ากูดวงดีได้รูนแดง เจม <laughs> เออต้องได้สัตว์เลี้ยงนี่นะครับมันถึงจะประกาศเอ้ยมาดิสัตว์เลี้ยงต้องมาแล้วเมื่อกี้เข้าไปที่รุนแดงโอ้โหเลยครับ สี่สิบเอ็ดรอบได้รุนแดงมาอันเดียว โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารูนแดงเนี่ยจะเป็นยังไงนะ โอ้โห นี่หมุนสี่สิบรอบยังได้กล่องที่สองนะ ต้องบอกว่าหมุนสี่สิบรอบนะครับ ได้กล่องที่สอง อันนี้น่าจะเป็นหินอวยพรมั้งครับ แต่มันบอกว่าอัปเกรดสูงนะ ชื่อมันเนี่ยผมละแบบว่าเบื่อนะ เบื่อกับระบบเกมที่แบบว่าชื่อมันไม่ตรงกันอ่ะ บางทีแบบตัวย่อ ตัวย่อค่า status ก็ก็ก็คล้ายๆกันอ่ะเนาะ คือไม่ใช่ว่าคล้ายๆกัน ตัวย่อมันแตกต่างกัน แต่ว่ามันทำงานคล้ายๆกันอ่ะ เออ นะฮะ เริ่มจะเซ็งนะฮะ แจ้งไปก็ไม่ปรับภาษาไทยมาสักที โอเค บ่นเยอะนะครับ เช้านี้ วันนี้ <laughs> ปีใหม่นี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราได้อะไรมา อันนี้เราได้จากการเสี่ยงโชคเนาะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็เป็นหินเหมือนกันเห็นไหม แต่กล่องคนละแบบเลยนะฮะ เออ อันนี้เป็นรูน เออไม่ใช่ อันนี้เป็นหีบตั๋วนะครับ ท้าทายเมืองท้องฟ้า เราก็เปิด ก็จะได้ตั๋วไว้ลงเมืองท้องฟ้านะครับ เป็นบัตรเนาะ นี่ อี พี นะครับ เลเวลน้อยใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวโอนไปให้ ถ้ามันโอนได้เมื่อไหร่นะฮะ <laughs> เฮ้ย เราไม่เปิดอะไรที่มันไม่สำคัญเนี่ย อันนี้เป็นหินอัปเกรด อ้าว อ๋อ อันนี้เป็นหินอัปเกรดที่แบบว่าเวลาที่ยุทธภัณฑ์ของเราเนี่ยบวกเกินสิบห้านะครับ เดี๋ยวจะออกไปให้ดูนะ เผื่อแบบใครได้มาดูคลิปนี้แล้วอาจจะสงสัยเพิ่มนะครับ รูนแดงมาแล้ว ปั๊บ อื้อหือ รูนเลือดนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปดูสักนิดนึง แตะก่อนนะครับ โอ้โห นี่รูนแดงเราเพิ่งมีแค่สองอันนะ ต้องบอกว่ามันหายากมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมี มันจะมีรถเข็นปีกมาอยู่อะ เขาเรียกว่ารถเข็นอะไรสักอย่างนี่แหละ กิจกรรมนะ พอมันมาปุ๊บเนี่ย เราก็ใช้เพชรไปแลกรูนแดงเนี่ย โห อันละเป็นหมื่นนะ อันละเป็นหมื่น น่าจะอันละเป็นหมื่นนะ รูนแดงเนี่ย นะครับ เราสั่งเคาะเองไม่มีนะฮะ ได้แค่รูนส้มนะ ถ้าเอารูนส้มไปสั่งเคาะเป็นรูนแดงนี่ โอกาสติดนี่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เออ โอ้โห ก็เพิ่มโอเคนะครับ ใช้ได้เลยขึ้นมาดึดๆๆเลยพลัง เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นรูนส้มนี่หว่า ในระบบตรงนี้ก็ต้องอัพด้วยนะเนี่ยเห็นปะสมุดนะครับ เราจะต้องหาลูกแก้วรูนพวกนี้มาอัพค่า status ในนี้นะครับ ซึ่งค่า status ในนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราอัพไปเถอะนะครับ มันจะเพิ่มพลังของเราเนาะ มันจะมีแบบพวก damage ของเรานะครับ ป้องกันเนาะ อ่า เกาะ เกาะป้องกันนะครับ แล้ว เอช พี เนาะ แล้วก็ cri นะครับ แล้วก็ต้านทาน cri นะครับผม โอเค ในในนี้นะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะอัพอันรองสุดท้ายกันนะครับ ตรงนี้เนาะ นี่นะฮะ มือใหม่คนไหนที่มันยังไม่เปิดมาถึงตรงเนี้ย ก็เก็บ เก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้นะ หรือว่าจะอัพพวกแรกๆมาก่อนก็ได้นะ พวกนี้นะครับ แต่มันเพิ่มพลังน้อยหน่อยนะครับผม ตรงนี้มีอะไรให้ใส่อยู่เนี่ย เอาเป็นรูนนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมยังเล่นอยู่นะครับ เขาก็ให้เล่นเราก็เล่นนะครับผมนะ เพราะว่า มันมีมันมีของที่แบบคันมืออะเออนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในของในกระเป๋าของเราเหมือนเดิมนะครับว่าอันไหนที่เรายังไม่ได้เปิดบ้างรูนแดงเราได้มาแค่อันเดียวเนาะแต่ก็คุ้มนะครับได้ทั้งเพชรได้ทั้งรูนแดงนะสี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นกล่องรหัสอาวุธเสริมเฮ้ยอันนี้เป็นกล่องอ่ะเดี๋ยวอธิบายไปในนี้เลยแล้วกันนะครับเผื่อมือใหม่ได้มาเห็นคลิปนี้เนาะดูกันยาวๆนะครับ ก็ เป็นกล่องชิ้นส่วนอาวุธนะครับซึ่งเราจะต้องเลือกเนาะกล่องอันแรกเนี่ยก็เป็นของดาบนะครับดาบพิทักษ์ยุติธรรมเนาะ ดาบ Excalibur นะครับ ไม่ใช่ดาบพิทักษ์ยุติธรรมดาบ Excalibur เนาะ อันนี้เป็นของไก่นะครับอาวุธไก่เนาะ อันนี้เป็นของนรกนะครับผม นี่ก็บูมแมลงนะครับแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเป็นของ Eon Effect นะครับซึ่งตอนนี้ผมมี อ่าไอออนนะครับผมนะไม่ใช่ Eon เนาะ ต้องบอกว่าชื่อชิ้นส่วนของมันเนี่ยมันบอกว่า Eon Effect ก็คือของปืนไอออนนะครับ เออ ชื่อมันแตกต่างกันไงชิ้นส่วนกับอาวุธอะนะครับ Eon Effect อ่าตอนนี้ผมมี ชิ้นส่วนของไอออนแล้วเนาะแล้วก็บูมแมลงนะครับแล้วก็ทูตนรก ดาบเนี่ยผมยังไม่มีเต็มนะเดี๋ยวผมจะเอาดาบแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนว่าเกมเนี่ยจะอัปเดตมาแบบว่า คือเปลี่ยนแบบ อาจจะมีเหมือนแบบเอฟเฟกต์อะเนาะของดาบอะเอออาจจะมาก็ได้นะครับแต่ไก่ก็มุมองศาดีเหมือนกันนะและเวลามันเขาเรียกว่าไง เวลาเราตีแบบพวกที่มันอยู่ใกล้ๆกันอะเวลาเราไปต่อสู้อะมันก็จะฉลับไปอะไรประมาณนี้นะครับฉลับไปโดนแบบ โอ้ดีเหมือนกันนะอาวุธไก่แต่ดาบก็จอเกาะแหลมๆเลยนะฮะอ่ะเอาดาบแล้วกันนะครับผมนะผมเลือกเอาดาบไปก่อน เอาเยอะๆเลยนะครับถ้าอันไหนที่เราไม่มีเนี่ยหรือว่าชิ้นส่วนที่เรามีครบแล้วเนี่ยแล้วเราแลกอีกนะครับมันก็จะได้เป็นเศษ อ่าเขาเรียกว่าไงเศษชิ้นส่วน ของชิ้นส่วนนั้นอะเอาไว้อัพเลเวลอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมครับ เออนะ ชิ้นส่วนอาวุธกับเศษชิ้นส่วนเอาไว้อัพเลเวลอาวุธเนี่ยแตกต่างกันนะครับ อ่ะอันนี้เป็นของแบบพวกแบบปืนที่มันแบบต้องเติมอะเนาะแต่ว่า ช่วงนี้มันก็แจก เศษอาวุธ เศษชิ้นส่วนอาวุธอยู่แล้วแหละนะครับ อันนี้ล่อลวงใจเนาะน่าจะเป็นของปืนล่อลวงใจอินทรีทะลุฟ้านะครับจริงใจป้องกันสายน้ำนี่คือปืนของปืนสายน้ำนะครับปืนน้ำเนาะ เอาปืนน้ำแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเซตเซตหนึ่งนะครับที่เป็นกำแพงน้ำอ่ะเออนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูในกิจกรรมให้ว่ามีเปล่านะครับ โอเคเนาะตอนนี้ที่เราจะพาไปดูก็คืออะไรบ้างเนาะเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ อ่าหินอัปเกรดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องอวยพรยุทธภัณฑ์พวกนี้นะครับผมนะกดที่ยุทธภัณฑ์นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็กดคำว่าอวยพรนะครับปุ๊บ เดี๋ยวผมจะขึ้นไอ้นี่ให้เนาะว่ามันจะขึ้นตรงไหนนะครับถ้าหากว่าเราอวยพรอาวุธเนี่ยถึงสิบห้าหรือว่าอื่นๆเนี่ยถึงสิบห้านะครับมันก็จะขึ้นมาด้านมุมอ่าซ้ายสุดนะครับมันก็จะมีเป็นรูปค้อนเนาะแล้วก็ให้เราเนี่ยใช้หินอัปเกรดอันใหม่นะครับ อันที่เราได้มาเนาะเป็นอันไหนเนาะนะครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับ พวกนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะครับผม อันใหม่เนาะ โอเคนะครับ ต่อมาเมื่อกี้จะพาไปดูอะไรเอ่ย อืม เดี๋ยวนะ เราได้อะไรมาบ้าง อ่า ชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชิ้นส่วนเนาะ นี่เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่น้ำป้องกันใส่ไปเหอะนะครับ รอเวลาเปิดเนาะ ระบบนี้เปิดเลเวลสามสิบสามเนาะ เผื่อมือใหม่ได้มาเห็นนะครับ จะได้เข้าใจไปในคลิปนี้ด้วย ตรงเนี้ยคำว่าอัปเกรดเนี่ยนะครับ เราจะต้องกดบวกนะครับ แล้วถ้าเรามีอะไรที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เห็นปะสมมติว่าเราได้ซ้ำมาแบบนี้นะครับ เป็นแบบ อ่า เศษชิ้นส่วนของมันเนี่ย เดี๋ยวดูนะ แบบนี้เห็นไหมมันคือเศษชิ้นส่วนนะครับ มันจะเป็นกรอบจางๆแบบนี้เนาะ เศษชิ้นส่วนของมันอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นกรอบจางๆ เอาไว้อัพเลเวลให้มันเนาะ เราก็อัปเกรดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ค่า status ของเจ้าชิ้นส่วนอันนี้มันเป็น เอช พี นะ ถ้าเราอยากจะอัปเกรดใหม่ก็กดคำว่าอัปเกรดใหม่แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็ไปเลือก อ่า ชิ้นส่วนของมันนะ อ้าว อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย เราจะเปลี่ยนแบบให้มันเป็นอะไรที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ บูมแมลง เนี่ยฮะ อ๋อ ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เราต้องอัพเลเวลให้มันถึงสิบก่อนนะ เราถึงจะใช้นะครับ เจ้าอะไหล่ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อเปลี่ยนค่า status ให้มันนะครับ หรือว่าเพิ่มค่า status ให้มันนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเอาแบบ damage damage หน่อยนะ ไม่ก็ S อืม ไม่รู้ว่า เอส ที เอ กับ เอ ที เค เนี่ยอันไหนมันจะแข็งแกร่งกว่ากันนะ เอส ที เอ เอส ที อาร์ ป่ะนะ จำไม่ได้อีกแยะโอ้โห ก็เคยอธิบายไป <laughs> เออโอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้ก็ติ๊กให้ดูเนาะว่าเศษชิ้นส่วนน่ะนะครับผม มันไม่เหมือนกับชิ้นส่วนอาวุธเนาะ มันกรอบจางๆนะครับ ในนี้มีอะไรมาบ้าง ตรงนี้มีกิจกรรมเติมครั้งเดียวมาก็จะเป็นอะไรเนี่ย น้ำยาอวยพรนะครับ รูนเนาะ ลูกแก้วเวลหกนี่ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ลูกแก้วรูนที่ผมบอกนะครับ ผมชอบเรียกมันว่าลูกแก้วรูนนะ เอาไปใส่ในระบบรูนสมุดรูนนะครับ นี่เป็นที่ทำธาตุเนาะ เราไม่จำเป็นต้องเติมนะครับ เราทำ quest เอามันก็รับทุกวันแล้วนะ หิน อ่า หินหลอมนะครับ หรือว่าไปลงด่านเนาะ แล้วเราก็สังเคราะห์เองด้วยนะครับ นี่ไงนะครับ เศษชิ้นส่วนอาวุธของไอออนนะครับผม ซึ่งมันไม่ใช่ชิ้นส่วนไอออนนะ มันเป็นเศษชิ้นส่วนของมันนะครับ ซึ่งเป็นกรอบจางๆแบบนี้ เอาไว้อัพเลเวลให้กับชิ้นส่วนอาวุธไอออนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นปีก เอส พี เนาะ ใครที่ไม่รอนะครับ ก็เติมได้ ใครที่รอก็รอ อ่า หมุนจากกล่องเต๋านะครับ กิจเต๋าเนาะ โอเค เดี๋ยวมีอีกสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปหมุนกัน โอ้ยอันนี้มีสัตว์เลี้ยงมังกรมานะครับใครที่รีบก็เติมได้แต่จริงๆแล้วมันจะมีกิจกรรมสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้เพชรใช้เพชรแลกสัตว์เลี้ยงมานะครับก็ตัวเป็นหมื่นนะครับผมนะตัวเป็นหมื่นเพชรนะครับ อันนี้ก็เคยได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าเจ้ากระทิงเนี่ยไม่สามารถที่จะเป่าน้ำแข็งได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นฮิโบซอนเนาะ skin ปืนใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นคำสาปเนาะที่เพิ่มพลังความโกรธนะครับแล้วก็ อ่าเครื่องประดับใหม่ที่เพิ่มพลังความโกรธและพลังเยอะกว่าคำสาปนะครับ โอเค อย่าลืมทำ quest พวกนี้ด้วยนะครับกิจกรรมมันวนมาแน่ๆนะครับหลายๆคนเนี่ยถามมานะครับกิจกรรมมันอาจจะไม่มาแบบบอกล่วงหน้านะสำหรับเกมเนี่ยนะครับเพราะว่า ตอนที่เราจะเข้าหน้าเกมเนี่ยมันก็จะมีภาษาอังกฤษอยู่นะเป็นแบบของระบบทางเกมเขาเนาะเวลาเขาอาจจะแจ้งอะไรแบบ สักนิดหน่อยนะฮะขนาดมันจะปิดปรับปรุงเกมมันยังไปโพสต์ที่ อ่ากลุ่มของมันเลยนะครับ จี เอ็ม อ่ะเราก็ต้องคอยดูด้วยว่าเขาปิดบางคนแบบเข้าเกมไม่ได้แล้วโวยวายนะครับจริงๆแล้วมันปิดปรับปรุง <laughs> เออนะครับรหัสโค้ดก็เพิ่งมาได้สามวันก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับก็คลิปก่อนหน้านี้ก็มีหรือว่าไปดูที่กลุ่ม New Mini Battle Thailand ของเราก็ได้เนาะผมก็ได้โพสต์รหัสโค้ดไว้นะครับตอนนี้ก็สามวันแล้วนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ว่าโค้ดเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวันนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมถ้ามันเปลี่ยนเรื่อยๆนี่ก็อาจจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาหมุนอีกสองรอบนะครับปาบ เอ้ยเอ้ยตั๋วท้าทายนะครับผม ก็ต้องเปิดออกมาสุ่มดูนะครับว่าจะได้ตั๋วอะไรมาเนาะ เออได้สองรอบโอเคดีหน่อยนะฮะไม่เป็นไรโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับใครเกลือไม่เกลือก็ลองไปสุ่มเสี่ยงโชคกันดูนะครับเผื่อจะได้รูนแดงเหมือนกับผมเนาะ แล้วก็เผื่อจะได้สัตว์เลี้ยง เอส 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 มังกรที่อยู่ในนั้นนะครับผม สล็อตนี่ถ้าเรามีเพชรเพิ่มนะครับเราก็หมุนต่อได้นะให้มันถึงกล่องที่สิบไปเลยนะครับเนี่ยอีกห้ารอบเองนี่ฮะ เราก็จะได้ อ่าวิญญาณมาเทเลียนะครับเอ้ยหรือว่าเราจะหมุนดีวะใช้เพชรไปเลยดีกว่าไหมห้ารอบ อืมห้ารอบเดี๋ยวต้องไปคำนวณก่อนนะครับห้ารอบเอ้ยถึงอยู่นี่หว่า มันถึงอยู่นี่ อืม โอเคนะครับผมนะค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมนะอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม